สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์มตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับก็เป็นอีกมือหนึ่งพี่น้องเป็นอีกคลิปหนึ่ง มื้อนี้ตำรวจบ้าน บ่มีเวลาไปถ่ายงัวพี่น้อง ก็เลยมาถ่าย พืชผักสวนครัว แล้วก็บ่อกบบ่อปลาพี่น้อง ซึ่งตำรวจบ้านได้ ได้เลี้ยงไว้หลังบ้านนี่นะพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็น เป็นบ่อกบพี่น้องบ่อกบ ซึ่งตำรวจบ้านได้ เอาแม่ แม่พันธุ์พี่น้องเอาแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์เนี่ยพี่น้อง มาเลี้ยงไว้ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง พี่น้องคือที่เห็นตัวกบอยู่พี่น้องนี่ เอากบมาลงไว้ หกคู่พี่น้องหกคู่ สิบสองตัว ซึ่งเป็นกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมา กับบ่แพงดอกพี่น้องซื้อมาบ่แพง ก็เอาลองมาผสมพันธุ์กันเบิ่งแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้หลังบ้านนี่แหละพี่น้อง พอได้ให้มันฮ้องให้ฟังยามมื้อคืน หรือว่ายามฝนที่ตกจั่งซี้พี่น้อง มันก็ฮ้องดีดี ซึ่งก็ซื้อกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาพี่น้อง ตำรวจบ้านพามาเบิ่งสวนหลังบ้านพี่น้องมื้อนี้ เวลาค่ำๆจักหน่อย พอดีไปเฮ็ดงานมา บ่มีเวลาสิไปถ่ายงัวดอกช่วงนี้พี่น้อง ซึ่งงานมัน งานช่วงนี้มันหลายพี่น้อง งานมันหลาย ใกล้สิฮอดมื้อ งานพระราชพิธีแหละพี่น้องก็เลยงานก็เลยหลายแหน่ เพราะว่าเราก็ต้องไปเตรียมสถานที่จัดงานวันพ่อเนาะพี่พี่น้องเนาะ อยู่อำเภอของเรานี่ล่ะ ก็เลยบ่มีเวลาไป หาถ่าย งัวให้พี่ให้น้อง เบิ่งนำกัน มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายบ่อกบเนี่ยพี่น้องนี่ บ่อกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามาเลี้ยงไว้ซื่อๆดอกพี่น้องเอามาเลี้ยงไว้ ว่ามันสิขยายพันธุ์ลักษณะใด อันนี้กำลังเป็นขั้นศึกษาอยู่พี่น้องขั้นศึกษาอยู่ เราก็สิค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ หลังจากที่มีบ่อกบแล้วก็สิมี เป็น บ่อปลาพี่น้องบ่อปลา ก็เลี้ยงไว้ ได้โดนแล้วล่ะพี่น้องนี่ตำรวจบ้านได้ปล่อยโดนแล้ว เป็นสิเข้า สองอาทิตย์แล้ววะนี่พี่น้อง สิบสองสิบสามมื้อแล้วล่ะเนี่ยที่เขาสองอาทิตย์แล้วล่ะ ตำรวจบ้านได้ปล่อยไว้พี่น้องนี่ ปล่อยเขาโป <laughs> บ่แม่น ปล่อยปลา ปล่อยปลาในนาเขาน้อยๆเอาเจาะนี่พี่น้องเบิ่งนี่ เป็น ปลาดุก ปลาดุกอุยพี่น้องปลาดุกอุย ซึ่งตำรวจบ้านก็ได้หยอดเขาไว้แล้วเพราะเขามันใหญ่แล้วก็ตำรวจบ้านก็เอาปลามาปล่อยนี่แหละพี่น้องนี่ ปลามาปล่อยได้เกือบสี่สองอาทิตย์แล้วพี่น้องนี่ กะตัวใหญ่เติบแล้วล่ะ เพราะว่าเขาเลี้ยงหัวอาหารพี่น้อง เลี้ยงหัวอาหาร กะสิอยากใหญ่แน่อยู่ปลาก็ได้ ใหญ่เร็วอยู่ กะมาให้อาหารปลาเนาะพี่น้องเนาะ ให้อาหารปลาในนาเขานี่แหละ ตำรวจบ้านก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเขาเลี้ยงปลาในนาเขานี่ เขาเฮ็ดบ่อน้อยๆเอาเจาะไว้นี่พี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ครับ เขาเฮ็ดบ่อน้อยๆไว้นี่ ว่า ปลามันสิใหญ่บ่ เป็นตาได้กินบ่พี่น้องนี่เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ ตำรวจบ้านว่าเขามันหนาโพดพี่น้องเขามันหนาโพด ตำรวจบ้านก็เลยว่าสิเกี่ยวออก สิเกี่ยวออกไปให้งัวพี่น้องนี่ มื้อใดว่างก็สิเกี่ยวออกไปให้งัวก่อน พอมันหนาโพดมันแสงแดดมันบ่ส่อง แสงแดดบ่ส่องเข้าไปหา ปลาพี่น้องปลามันก็สิมักแสงแดดอยู่เด้ นี่ครับ ปลามันก็ขึ้นมากินอยู่พี่น้อง เลี้ยงไว้ซะละเลี้ยงไว้พอได้ป่นได้แจ่ว หรือว่า ญาติพี่น้องมาเยี่ยมมายาม นี่อีกบ่อหนึ่งพี่น้องนี่ บ่อนี้ก็เลี้ยงปลา ปลาดุกคือกันล่ะพี่น้อง เลี้ยงปลาดุกไว้ ผสมกับปลาสวาย แต่ว่าบ่อนี้บ่บ่ได้ปล่อยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยบ่หลายตัว ปานใด พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่ บรรยากาศสวนน้อยๆหลังบ้านของตำรวจบ้านนี่แหละ ว่ามันเป็นจั่งใด มันเจริญเติบโต ส่ำใดแล้ว หลังจากที่เราเฮ็ดมาได้ เอาประมาณสิเข้า สี่เดือนห้าเดือนแล้วบ่พี่น้อง ตั้งแต่เดือนเมษาพุ่นไหม เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สี่เดือนแล้วพี่น้องนี่ สี่เดือนแล้ว เบิ่ง ต้นไม้ต้นไหลที่ตำรวจบ้าน ได้ปลูกไว้พี่น้องก็ใหญ่แล้วเด้นี่ บ่ว่าสิเป็นต้นเผือกนี่ก็ใหญ่แล้วนี่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นต้นบักกอจังซี่พี่น้องนี่ ต้นบักกอนี่ท่วมหัวแล้วเด้พี่น้องนี่ เป็นหน่วยแล้วพี่น้องเป็นหน่วยแล้ว ใกล้สิได้ ใกล้สิได้กิน ตำส้มแล้วพี่น้องนี่ ปลูกไว้สี่เดือน นิดๆนี่พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ นี่พี่น้อง บักกอติดลูกแล้วเด้พี่น้องนี่ บางต้นก็ สีดกๆแน่ เพราะมันเป็นกอไม้เนาะพี่น้องเนาะ กอไม้มันก็ ยังบ่ทันได้แก่ หน่วยก็บ่ทันได้ ใหญ่ปานใด อีกประมาณจักเดือนหนึงพี่น้องนี่ อีกประมาณจักเดือนหนึงก็ได้ตำส้มแล้ว กำลังเริ่มพี่น้องนี่กำลังเริ่มเป็นหน่วย สุดต้นเลยพี่น้องนี่ ตำรวจบ้านได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตั้งแต่เริ่มปลูกที่แรกพุ่นน่ะพี่น้องต้นน้อยๆเอาซ้อนจิ้ม มาแปะไว้ ใหญ่บัดนี่พี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งเด้อ เทียบกับหัวของตำรวจบ้านนี่พี่น้องนี่ ท่วมหัวแล้วพี่น้องบัดนี้ ต้นบกกอนะ ก็สิมีบกกอผูนำพี่น้องนี่กอผู ตำรวจบ้าน ว่าสิปั๊มถิ่มอยู่ เพิ่นว่าบ่ต้องปั๊มว่าซั่นว่าบ่ต้องหามันถิ่มเด้อซั่น ไปหาไอ้ ไปหาต้นตัวแม่ เอามาทาบเอาว่าซั่นว่า ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นคือคำเพิ่นว่าบ่ เฮาก็เรียนรู้เอาอยู่ใน YouTube นั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเอามาทาบ ทาบกิ่งเอาว่าซั่นว่า ตำรวจบ้านสิได้ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นคือคำเพิ่นว่าบ่ สิเอาตัวแม่มามาแปะตัวผู้ล่ะพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งบักพริก บักพริกตำรวจบ้านก็ได้กินแล้วเด้พี่น้อง ปลูกมาได้ สามเดือนสี่เดือนก็ได้กินแล้วเริ่มได้กินหน่วยได้กินหมากแล้วพี่น้องนี่ เป็นดอกเป็นหน่วยได้เก็บไปตำส้มหลายเที่ยแล้วพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศ ฝนก็บ่ค่อยมีหรอกช่วงไหนพี่น้องฝนก็ที่ทิ้งช่วงไป สี่มือห้ามือมานี่ก็พอลิ้นลิ้น ฝนบ่ตกแห้งพี่น้องฝนพอลิ้นลิ้นนี่แหละ เป็นบรรยากาศ ฟ้า ตอนแลงพี่น้องนี่ เขาก็มาเบิง บรรยากาศสวนน้อยๆหลังบ้านนี่แหละพี่น้อง ปลูกสิ่งปลูกของไว้ แล้วก็มีปศุสัตว์น้ำนี่พี่น้องนี่ นี่อยู่ใกล้ๆกันก็คืองัวพี่น้องคอกงัวเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงงัวแล้วก็จะมีประมงนี่พี่น้องนี่ ประมงเขาก็เลี้ยงปลาไว้ในนาเขานี่แหละพี่น้อง มีปูมีหอยมีปลา อยู่ในนาเขาเอาเจาะนี่พี่น้องนี่หลังบ้าน มีต้นกล้วยเขียกล้วยก็มีพี่น้องนี่ กำลังสิแก่ พอสิแก่เขาทันเขาพรรษาก็เอ้ยบ่ทันพี่น้อง คันเอาไปบ่มก็สิได้ดอกตำรวจบ้านก็อยากให้มันสุกคายเคี้ยพี่น้อง นี่ครับ ก็สิมีหอม หอมบัวเลยพี่น้องนี่ เอามาปลูกไว้ พอได้ เก็บ ไปใส่ต้ม ใส่ลาบใส่ก้อยพี่น้อง มะเขือนี่ก็เก็บ อาทิตย์หนึ่งเก็บเท่านึงพี่น้องนี่ อาทิตย์หนึ่งเก็บเท่านึงพอได้กิน ปลูกไว้ได้ทุนคืนแล้วล่ะพี่น้องได้ทุนคืนแล้ว ลงทุนไป ร้อยบาท ก็ได้มายี่สิบ สองต้นพี่น้อง ยี่สิบสองต้นก็ปลูกรอดบ่สู่ต้นบ่ตายจักต้นได้พี่น้อง ก็ได้เก็บอยู่ อาทิตย์เว้นอาทิตย์อยู่พี่น้อง เก็บสู่อาทิตย์อยู่ดอก ปลูกไว้พอได้กิน เหลือกินก็ไปปันพี่ปันน้อง ทำมันหลายแท้ๆก็เอาไปขายวางขายหน้าบ้านพี่น้อง วางขายหน้าบ้านก็พอได้ขายอยู่ นี่ครับต้นบักกอ ก็ปลูกไล่ๆกันนะพี่น้องนี่ ปลูกไล่ๆกันสงสัยที่เป็นบักกอ ยาวอยู่เนี่ยพี่น้องเบิ่งหน่วยมันพี่น้องนี่ กำลังสิมีหน่วย กำลังออกดอกออกผลพี่น้อง นี่ครับต้นหนึ่ง กำลังที่เป็นหน่วย เป็นบักกอไม้ ปลูกได้สี่เดือนเนี่ยพี่น้องนี่ ท่วมหัวแล้วเด้พี่น้องนี่อย่า ท่วมหัวแล้วพี่น้องท่วมหัวแล้ว อันนั้นเป็นบักกอเก่าหรอกพี่น้องนะ กอเก่าตั้งแต่ปีก่อนๆพี่น้อง ได้สามปีแล้ว อยู่หลังบ้านอ้อเจาะ ซึ่งเป็นครัว พืชผักสวนครัว หลังบ้าน เขาขาดเหลืออีหยังเขาก็สิเอามาปลูกไว้พี่น้อง เอามาปลูกไว้แล้วก็ เขาบ่ต้องได้ไปซื้อเพิ่นพี่น้องอยากกินเขาก็มาเก็บไปอยู่หลังบ้านเขานี่ล่ะ ตำรวจบ้านก็ได้ปลูก ปลูกหญ้าไว้น้ำพี่น้องนี่ เพราะว่าบ้านตำรวจบ้านนี่เลี้ยงงัว ตำรวจบ้านก็เลยไปเอา พันธุ์หญ้ามาปลูกไว้น้ำพี่น้องนี่ พันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนี่พี่น้องนี่ ปลูกไว้เลาะๆนี่ละ ขอบสระหน่อยนี่ละพี่น้อง ปลูกไว้ให้งัว ตำรวจบ้านเห็นมันงามดีสนุกเลยเอามาปลูกไว้ ครับ มื้อนี้กา สมมาพอควรต่อเวลาเนาะพี่น้องเนาะมันค่ำแล้วล่ะ ชิปหน้าชิปใหม่จังค่อยพอกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่ ฝากกดติดตามให้นำแน่พี่น้อง เฮาค่อยสิได้อยู่นำกันอีกไปอีกโดนๆ สิบปียี่สิบปีพุ่นละพี่น้อง มื้อนี้ตำรวจบ้านมีเวลา บ่หลายพี่น้องก็เลยมา ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ สวนหลังบ้านเจ้าของ ซึ่งเป็น คลังอาหารพี่น้องคลังอาหารน้อยๆ เอาเจาะนี่ละ ก็สิมีบ่อกบพี่น้องนี่ แล้วก็สิมีบ่อปลา แล้วก็สิมีพืชผักสวนครัวนี่พี่น้อง ปลูกไว้ พอได้อยู่ได้กิน พอได้บ่บ่ได้ไปซื้อเพิ่นพี่น้อง เขาซื้อตั้งแต่สิ่งที่มันบ่มี สิ่งที่เขาปลูกได้เขาก็ปลูกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อแบตโทรศัพท์เตียนแล้วพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ ให้ถือ เลขถือเบอร์ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สู่ผู้สู่คน ความเจ็บ อย่าได้ความไข้อย่ามี สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเงินทองอังถงล้นถง สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ